หมดยุคไม่เห็นบนจอทีวี ชีวิตล่าสุดพิน กรพินธุ์ อดีตนักร้องสาวยุค เก้าสิบ วางไมค์แล้วยังสวยไม่ส่างในวัย สี่สิบเจ็ด ปี หากใครเป็นสาวก อาร์ เอส ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ไม่มีใครไม่รู้จักอดีตนักร้องสาวเสียงดีคือกรพินธุ์ พ่วงโพ ผู้ผันตัวจากนักร้องคอรัส มาเป็นศิลปินเดี่ยวออกเทปภายใต้สังกัด อาร์ เอส Promotion โดยออกอัลบั้มแรกชื่อชุด Korrapin เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ต่อด้วยอัลบั้ม Memory Box เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หากใครนึกถึงศิลปินท่านนี้ คงต้องนึกถึงเพลงของเธอ เช่นเพลงหลับทั้งน้ำตา ฝันร้ายสักคืน แค่คิดก็เจ็บ หลุมรัก รักเธอใช่ไหม เกมเดาใจ ปิดประตู และอีกมากมาย ซึ่งเธอมีผลงานละครเรื่องสุดร้ายสุดรักทางช่องสาม วงการจอแก้วและวงการเพลงคงเสียดาย ที่นักร้องและนักแสดงอย่างกรพินธุ์ พ่วงโพ จะขอลางานชั่วคราว เพื่อไปสานอีกหนึ่งความฝันกับงานนางฟ้าแอร์โฮสเตส ใจหายเหมือนกันนะคะ ที่ต้องจากงานตรงนี้ไป แต่งานแอร์โฮสเตสเป็นงานที่พินใฝ่ฝันอยากจะทำมานานแล้ว เหมือนเป็นฝันที่เด็กผู้หญิงทุกคนอยากทำ อย่างฝันอยากเป็นคุณครู เป็นพยาบาล แล้วก็เป็นแอร์โฮสเตส เพราะเป็นงานที่ได้อยู่บนฟ้า เหมือนนางฟ้าที่บินอยู่บนฟ้า พินมีความฝันที่อยากทำสองอย่างในชีวิต คืออยากเป็นนักร้อง ซึ่งตอนนี้พินก็ได้ทำความฝันแรกสำเร็จไปแล้ว ส่วนอีกฝัน ซึ่งตอนนี้พินจะเริ่มทำ ก็จะขอเวลาไปสานฝันให้สำเร็จเหมือนกัน ซึ่งยากมากเหมือนกันนะคะ กว่าที่พินจะผ่านมาได้ถึงวันนี้ ต้องใช้ความพยายาม ความอดทน วันที่พินรู้ว่าได้เป็นแอร์ ดีใจมากๆ กระโดดตัวลอยเลย เพราะพินต้องไปเรียน ไปสอบตั้งหลายครั้ง แต่สุดท้ายความพยายามก็เป็นจริง พินคงจากไปทำงานที่ฝันสักประมาณ ห้า ปี หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่อนาคตค่ะห่างหายไปนานสำหรับอดีตนักร้องกรพินธุ์ พ่วงโพ หลังลาวงการไปเป็นแอร์โฮสเตสให้กับสายการบินสัญชาติญี่ปุ่น ก่อนหน้านี้เธอประกาศเข้าพิธีวิวาห์กับดีเจเอก ดีเจคลื่นชิล เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า ซึ่งทั้งคู่รักกันมานานกว่า สิบสี่ ปี โดยเจ้าบ่าวดีเจเอก เผยเรื่องราวความรักว่าได้เจอกับเจ้าสาวตอนที่ไปประกวดร้องเพลง โครงการนัดมีเรียคอนเทส และเจออีกครั้งตอนที่ไปออกรายการที่ตัวเองทำอยู่ และรู้สึกประทับใจตั้งแต่นั้น ด้วยความเป็นคนที่ง่ายๆ อยู่ด้วยแล้วไม่อึดอัด ตอนที่คบกับกรพินเป็นนักร้อง เราก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะในยุคนั้นไม่ได้เปิดกว้างขนาดนี้